ของจริงนะ
ไหน
ไม่ของจริง
ไหนวางดูซิมันคืออะไรอะที่แกะน้ำตาลหรือเปล่า
ไม่ใช่
อุ้ย
บาถ่ายให้หนูนะถ้าถ่าย
หมดแล้วไม่ของจริงไหม
ถ้าบาถ่ายของน้องเสร็จแล้วบาถ่ายให้หนูมั่นนะ
อืม อ่า มันเป็นไหนดูกล่องมันสิกล่องมันเป็นยังไง ดูใกล้ๆสิ โอ้กล่องมันเป็นอย่างนี้เหรอ
พอเสร็จแล้วบามาถ่ายให้หนูมั่นได้ไหม
มันคือขนมแกะน้ำตาลเหรอ ไหนวางในกล่องนี้สิ วางในกล่องนี้ให้ดูหน่อยสิ แล้วเขาเอานี่มาเขาเอาอันนี้มาทำอะไรไม้แหลมอ่ะ
งับไปแล้ว
เอาไว้แกะ
เอาไว้ถ้าแล้ว
มา
เอาไว้แกะเป็นรูปดาวหรือเปล่าคะเอาไว้แกะเป็นรูปดาวหรือเปล่าจับดูสิจับสิ
บาถ่ายให้หนูด้วยนะ
เอาไว้แกะเป็นรูปดาว
ป๊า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 หยุดได้แล้วป๊าป๊าถ่ายให้หนูมั่ง
อืมนี่มัน ไม่ของจริงมันไม่ของจริง
อ่าโอเค อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับโอ้
ไหน ยิงฟันให้ดูหน่อย
ยิงฟันให้ดูหน่อยเร็วยิ้มหน่อย
ว้าเอาไว้ถ่ายให้ดูมันตีมาส่งไปให้แม่นะ